เหงื่อไหลใครย้อย โอ้โหอาบเหงื่อตากน้ำจริงๆเลยโฟร์แมนนี่ ไม่ได้สบายอย่างที่คิด ขุดดิน <laughs> ขุดดินถม ถมร่องระบายน้ำเพื่อไม่ให้มันเห็นท่อ เห็นท่อแล้วมันไม่ฉวย ก็เลยไปกุมขุด ลอกเลียน นี่แหละ ก็เลยไปขุมขุด อันนี้ เอามาให้เมื่อกี้นี่ขุดตรงนี้นะ ลุกลงต้องลึก ขุดใส่บุ้งกีอันนี้เขาเรียกบุ้งกี เอามาถมตรงนี้ นี่คือปากท่อนะ เราก็จะถมถมถมแถวนี้นะ พอฝนตกมามันจะได้ นั่นก็เป็น ปากท่อเอาหิน เอาหินปิดปิดปากท่อไว้ ไม่ให้งูให้อะไรเข้าไปเนาะ ทางนั้นก็เหมือนกันปิดปากท่อไว้ มาแล้วรถน้ำดื่มสายเย็นมาแล้ว น้ำดื่มสายเย็นมาแล้วทำอะไรปู อันนี้ก็คือทำ
โครงหลังคา
โครงหลังคาทรงโมเดิร์นนะ โมเดิร์นโมเดิร์นด้านหน้า แล้วก็จะทำถัก ถักตรงกลาง แล้วก็ถักถักขอบสองขอบ ส่วนอันหลังสุดจะใช้เหล็กใหญ่นี้ อันหลังสุดจะใช้เหล็กใหญ่นี่ใส่เลย ไม่ต้องถัก โอ้ยแดดฮ้อนคือฝนสิตกนี่ล่ะ อันนี้จะถักตรงข้างใช่ไหมเนี่ย
ข้างตรงกลางสามตัว
อืม โอ้ตรงข้างตรงกลางสามตัว เอากระแทกมาใส่จั่วด้านหน้า อืม มาใส่เพิงด้านหน้า เข้าใจละ แล้วก็อันหลังนี่ก็เอาเหล็กยาวเลย เดี๋ยวเอาไม้นี่ออกก่อน อืม หืม
เอาขึ้นมาทับตัวนี้ได้อยู่
ทับเพื่อ
เอาเสียเอาเด็กตัวนี้เนาะ
อ๋อ
ทับเพื่อยัง
บอแล้วบัดห้าสิเอาเลขกันสี่คูณสองทางใต้ผัดสียากอีกนะ
บ่ บ่สิเอาตัวนี้ก่อน
<laughs> คือว่า เรียกว่าสิเอาขึ้นมาทับเพี้ย เดี๋ยวค่อยๆไปแบบนี้
ง่าย
อืม อย่ามาทับเพื่อ ใครไปยกไหว อืม ถามทับเพื่อนยังดีกว่าใครจะไปยกไหว เงินละพ่อมึงวะดิ อันนี้น้ำไว้ล้างมือ
ทำงาน
อืม
ทำงานเงินไปไหนหมด
ทำงานเงินไปไหนหมดละพ่อมึง ดูเหมือนว่าฝนจะตกอยู่นะปู่เตี้ยนี่
ตกแน่
มันห่อนเห็นตกแน่บ่ น้ำฝนได้นี่เอาล้างตัวนี่อยู่นี่ กระติกตรง สิไปเทเอาถังดำมาไว้อยู่นี่อยู่ สิไปเทเอาถังดำไอ้เตาหน่อยมาอยู่ <laughs> ถังดำฝั่งนั้นมีหลายใบเห็นนะ
อืม
เอามาลองนี่ไว้ทะลังตีนล้างมือ
อืม
รายการหรอวะ ไม่ต้องเล่นหาน้ำประปาเอาน้ำไม่หดล้างตีนล้างมือ
ก็
ถูกต้อง โอ้ติดอยู่ได้ปูเตี้ยอันนี้นะ ติดอยู่นะ
ไอ้นั่นมันจะออก งอกเลยมันผักหวานหมดนะที่มันแตกยอดสองสามยอดขึ้นมา
นี่บอก
เห็นอยู่บนในเงามันนะ
เห็น
นี่นะ
อืม เออเออผักหวานนั่นแหละ
หรือว่าลำไยบอก
ลำไยไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เหมือนงอกผักหวาน เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่าให้มันโผล่ขึ้นก่อนวะติ อ่า ดอกว่านไฟกำลังขึ้นนะ นี่ดอกว่านไฟ กินกับซุปหน่อไม้แซ่บด้วยนะ บ๊ายบาย